สวัสดีครับพัดโตกับนาทีบันเทิงมาแล้วครับ เริ่มต้นที่เรื่องราวดีๆของสาวต่ายอรทัยครับ เธอไปทำบุญเพื่อบุคลากรทางการแพทย์มาครับ
ต่ายอรทัยนำเงินส่วนหนึ่งจากโครงการดอกยาเพื่อน้องที่เก็บไว้เป็นทุนการศึกษาให้เด็กในโรงเรียนที่ขาดแคลน มาซื้อชุด PPE จำนวน 100 ชุด หน้ากากอนามัย 1,000 ชิ้น อาหารและน้ำดื่ม มอบให้บุคลากรทางการแพทย์ที่โรงพยาบาลสนามเอราวัณ 2 บางกอกอารีนาหนองจอก เพื่อแทนคำขอบคุณและเป็นกำลังใจในการรักษาผู้ป่วยต่อไปค่ะ
วันนี้เราตั้งใจนำเงินส่วนหนึ่งในโครงการดอกหญ้าเพื่อน้องที่เราเคยทำร่วมกับแฟนเพลงทุกปี ซื้อชุด PPE 100 ชุดก็รวมถึงหน้ากาก N95 ค่ะ 1,000 ชิ้นด้วยค่ะ ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ
ใครอยากช่วยเหลือบุคลากรทางการแพทย์ การไปฉีดวัคซีนก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับที่สามารถลดภาระของพวกเขาได้เช่นเดียวกันครับ มาต่อกันที่หนุ่มเพชรโบราณินกันบ้างครับ ต้องเจอศึกหนัก 2 ต่อครับ เพราะว่าต้องเล่นบทบู๊ที่มีการฟันดาบด้วยครับ
เพชรโบราณินถึงกับเหงื่อตกที่ต้องลุยเดี่ยวเล่นบู๊หนักในละครภูผาผีคุ้ม แถมยังต้องหัดฟันดาบให้คล่องเพื่อใช้เป็นอาวุธคู่กาย เจ้าตัวจึงต้องฝึกฝนอย่างหนักก่อนถ่ายทำเพื่อไม่ให้ผิดคิวจนเกิดอุบัติเหตุในระหว่างถ่ายทำค่ะ
ถามว่าบู๊สุดไหมมันบู๊สุดเลย อย่างเรื่องอื่นที่เคยเจอมาเนี่ยเรายังมี buddy บ้าง ยังมีเพื่อนหรือว่ามีใครที่แบบคอยต่อสู้กับเราอะไรอย่างนี้ แต่ว่าเรื่องนี้มันเป็นไอ้ผาคนเดียวเลย <laughs> ไม่ว่าจะ 5 คน 10 คนก็ไอ้ผาคนเดียวเลย กับดาบคู่ใจ ปกติแอคชั่นหรือบู๊เนี่ยมันยากอยู่แล้ว แล้วผสมกับดาบที่ต้องใช้เพิ่มเข้าไปอีกเนี่ยมันก็ต้องห่วงหน้าพะวงหลังเป็นธรรมดาอยู่แล้วครับ
ไม่นานเกินรอครับ ละครเรื่องใหม่ภูผาผีคุ้มเร็วๆนี้นะครับปิดท้ายกันที่สาวพีคภัทรศยาครับกับบทบาทของนักข่าวในละครเรื่องจิตสังหารที่เธอบอกว่าตื่นเต้นมากครับ
มาร่วมงานวันนี้สนใจอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
พีคภัทรศยาเคยชินกับการเป็นผู้ถูกนักข่าวสัมภาษณ์แต่เมื่อต้องมารับบทนักข่าวซะเองในละครจิตสังหาร ก็ทำให้ต้องทำการบ้านอย่างหนัก เพราะนอกจากจะต้องจำบทให้แม่นแล้ว ยังต้องปรับวิธีการพูดเพื่อให้น่าฟังและน่าเชื่อถืออีกด้วยล่ะค่ะ
ดีค่ะสนุกได้มาเป็นนักข่าว คืออันนี้คือเป็นนักข่าวจริงๆ คือเราต้องรายงานข่าว ฉะนั้นคือพี่ต้องทำความเข้าใจกับเรื่อง ทุกอย่างให้มันเหมือนเราเข้าใจแล้วไม่ใช่เราดูสคริปต์แล้วเราพูด มันทำให้พีคได้ฝึกการวิเคราะห์ให้มันละเอียด มันก็ทำให้เราเป็นคนละเอียดมากขึ้น แล้วก็การพูดก็จะพูดให้มันช้าลง ให้มีความน่าฟังมากขึ้นใช่ไหมไม่งั้นแบบเหมือนเรารายงานข่าว เขาฟังไม่ถนัดมันก็สื่อสารไม่ดีอะไรเงี้ยค่ะ ก็ต้องฝึกเยอะแล้วก็เป็น character ใหม่
เพราะฉะนั้นคืนนี้ห้ามพลาดครับ ติดตามบทบาทของนักข่าวสาวของพีคภัทรศยาได้จิตสังหาร 2 ทุ่มครึ่งนะครับหมดเวลาของนาทีบันเทิงกับพัตโตะแล้วครับ สวัสดีครับ